สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ครับเช้าวันนี้นะครับ ตามที่เห็นวันนี้ผมได้สั่งโต๊ะที่มันเป็นเก้าอี้บาร์มานะครับถัดจากนั้นเจ้าของท่านมาถึงสวนท่านก็บอกว่าขออนุญาตเดินชมสวนหน่อยนะครับนี่วันนี้เจอพี่พงศิษฐ์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ได้
ยินดี
มาเยี่ยมบ้านอาจารย์นะครับ
อืม
ตัว จริงเสียงจริงแล้วก็ได้มาเห็นสวนกล้วยนะครับ
อืม
อันนี้ยังกับหน้าฝนเลยนะครับสวยจริงๆอันนี้ได้มาเห็นกับตานะครับ
<laughs> ครับผมหลังจากที่ดูแค่ YouTube เนาะ
ครับผม
วันนี้มาดูชมสวนของจริง
ครับผมสวยมากเลย
อาจจะรกหน่อยนะครับอาจจะรกหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลในเรื่องของหญ้าเท่าไหร่
ครับผม ครับ
พี่พงศิษฐ์นี่ก็จะเป็น
เป็น
คนที่ชอบเกี่ยวกับการเกษตรเหมือนกันเนาะ
ชอบครับผมครับ
ส่วนที่บ้านท่านก็จะทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์
ครับผมทำเฟอร์นิเจอร์
กับตู้เกี่ยวกับ ไอ้ชั้นในการที่จะขายน้ำอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
ผมไปเจอก็เลยได้พูดคุยกันท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาเยี่ยมวันนี้มีโอกาสละมาถึงที่เลย
ครับ จริงๆตั้งใจมาแบบเซอร์ไพรส์นะครับผม
โอ้โหเซอร์ไพรส์จริงๆ
ครับเซอร์ไพรส์อาจารย์นะครับเพราะว่าโทรมาสองครั้งอาจารย์ไม่รับสายแต่เราคิดว่ายังไงก็ต้องได้เจอได้อยู่บ้าน
ครับผม
<laughs> เจอจริงๆนะครับผม
<laughs> เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆครับผม
ครับผมครับพอเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะอาจารย์ครับผม
นะครับมาถึงสวนครับผม
เดี๋ยวขอเดินชมไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์ โอ้ทำไมกล้วยนั้นโอ้
เนี่ยไปดูด้านนู้นครับ
ครับ
หลายๆคนส่วนใหญ่ที่มาก็จะเห็นแต่กล้วยนะครับมันเป็นอะไรที่หน้าแล้งแต่มัน โอเคนะ
อันนี้ชื่อกล้วยอะไรครับผม
กล้วยหอมเขียวครับ
หอมเขียว
ครับผม
มีหอมเขียวหอมทองเนาะแต่นี่คือหอมเขียว
ใช่ครับหอมเขียวนี่จะสังเกตว่าเขาจะหวีใหญ่หน่อยเครือใหญ่หน่อยครับ
โอ้ ครับผม โอ้โห
ต้องใช้ไม้ค้ำครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ไม้ค้ำมันหักไปแล้ว
ก็
2-3 กอ
ครับผมเสร็จ
ผมเสียดายนะผมปลูกขึ้นมา 7-8 เดือนกว่าที่มันจะโตขนาดนี้แล้วมันหักลง
ครับก็เลยต้องใช้วิธีการใช้ไม้ค้ำเอาไว้ใช่ไหมครับผมอ๋อ
ใช่ครับต้องใช้ไม้ค้ำยัน
เพราะว่าลูกเขาค่อนข้างที่จะใหญ่และตัวแม่รับไม่ได้แล้วก็อ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับผมเอาเหมือนกับทางด้านเนี้ย
อันนี้ ครับผม
หลายๆคนที่มาก็โอ้เห็นเครือนี้ก็แบบ คือดูจากลักษณะดินดูจากไอ สิ่งที่เรียกว่าฤดูกาลมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ไงครับ
ครับใช่ครับเพราะปกติหน้าแล้งก็จะเป็นแบบกล้วยเหี่ยวๆใบไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่เลยครับกลายเป็นเหมือนหน้าฝนอันนี้ก็เป็น
ครับผม
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้มาเห็นแล้วก็ว่า ของจริงแน่นอน
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเราสามารถที่จะ จัดการระบบเรื่องน้ำได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมใช่ครับ
ก็จะทำให้ กล้วยที่เราปลูกไว้นะครับเนี่ยเป็นคลองเล็กๆนะครับซึ่งมีน้ำเขาก็ได้รับน้ำเขาก็จะมีความชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้กล้วยเราที่ปลูกไว้นะครับสวยงามเหมือนหน้าฝนนะครับเนี่ยอันนี้
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ทุกคนที่สนใจเรื่อง โคกหนองนานะครับนะก็ เป็นประจักษ์ว่าอาจารย์ทำมาแล้วก็นะครับได้ผลจริงๆนะครับว่าเวลาหน้าแล้งก็จริงแต่ปลูกกล้วยแล้วสวยงามมากครับ
ครับผม
นะต้นเขียวครับ
นี่เห็น
แล้วก็ ข้างล่างครับผมอยาก ที่เคย อาจารย์ได้ใส่อะไรนะอะไร
แกบดำและกากมันครับ
แกบ ดำและกากมันด้วยใช่ไหมครับผมอ๋อ
ครับผม ซื้อจากของพี่ศักดิ์ผมก็บำรุงดินคือข้างล่างนี้มันจะเป็นเหมือนกับการผสมการอะไรใส่ไว้ละ
ของ ครับผม
เวลาขุดโคกหนองนาเขาก็ดินมาทับขึ้นไปแต่มันก็ยังคงมีปุ๋ยข้างล่างอยู่
ทับไป พอเราปลูกกล้วยได้เสร็จก็จะทำให้เขาเอาอาหารจากที่เราผสมไว้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
เขาขึ้นมาเก็บแล้วก็ได้น้ำ
ครับ
ครับ
กล้วยนี่จะเป็นพืชอันดับแรกเลยที่ผมได้ปลูกลงไปนะครับ
ส่วน ครับผม
แต่ว่าถัดจากนั้นพืชไม้ผลเนี่ยครับก็จะเป็นเงาะ
อ๋อ
ครับคือเราจะปลูกเงาะไว้นะครับถ้าเงาะมันโตกล้วยมันก็จะสู้ไม่ได้โดยธรรมชาติเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วมันก็จะ ย่อยสลายกลายเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยอยู่ดีนั่นแหละนะครับถ้าพูดตามตรง
ครับผม ใช่นะ
อย่างน้อยๆกล้วยโตขึ้นมาเขาจะได้บังแดดให้กับเงาะบ้างในขณะที่มันยังเล็กๆนะครับผม
เป็น ครับผม
อันนี้เป็นกล้วยหอมทองครับหอมทองนี่จะไม่เยอะครับ
นั่นแหละ อ๋อ หอมทองครับผม
ครับผม
หอมทองก็สวยมากเลยนะครับอืม
เนี่ยหอมทองจะ ไม่ได้เยอะเหมือนกับหอมเขียวสังเกตดู
ครับ
ครับ แต่ผมก็ ภูมิใจกับสิ่งที่ผมได้ทำอยู่นะเพราะว่าอย่างน้อยแล้วนั้น
ใช่ครับผม
ถึงแม้มันจะไม่ได้สวยมากแต่ผมก็มองว่ามันพื้นที่ของผมมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับสวนของคุณครูเอหรือไม่ก็สวนของพี่เกษมอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะตรงนั้นเขาจะมีน้ำจากคลองซึ่งมันเป็นน้ำธรรมชาติเนาะ
อ๋อครับผม ก็จะมาส่วนนี้ด้วยแต่
ครับ
ถ้าได้ระดับนี้ก็ สุดยอดแล้วนะครับอาจารย์เพราะว่าดูแล้ว มัน สดชื่นนะครับตื่นเช้าขึ้นมาได้เห็น มีปลานะครับนะตกเบ็ดได้เนาะอาจารย์ครับผม
ครับ ใช่ใช่ครับนี่ก็จะ
ตกเบ็ดได้ <laughs> มีกล้วยกินก็คือไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับเนี่ย
อืม
ก็คือ จบเลย
ใช่ครับ
นะ ที่บ้านเรานี้จบเลยเพราะว่า พอเรามี ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มเข้ามาเสร็จ
ครับผม
แล้วก็มาพักใน เลี้ยงปลาใช่ไหมครับ
ลงในบ่อครับแทนที่เราจะพักไว้เฉยๆแล้วก็เลี้ยงปลา
ครับเลี้ยงปลาแล้วก็ได้ปลาไว้เป็นอาหาร
ครับ
นะครับคือเราก็ไม่ต้องซื้ออันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับก็คือในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วที่ผมสังเกตดูด้วยมีหอยเยอะเลยนะครับนี่นะหอยขมหอยอะไรอันนี้ก็เป็นอาหารปลาด้วยไหมครับอาจารย์หรือว่าเขาไม่กิน
อืม ครับ
คือ
บางครั้งเราก็ทุบหอยที่อยู่ข้างๆทุบแล้วก็ให้ปลาครับ
อ๋อ
ตอนแรกนี่ผมจะนำหอยมาทุบให้ปลาตัวเล็กๆแล้วก็โยนลงบ่อ
ครับ ครับ
เหมือนกับการเลี้ยงนั่นแหละครับมันก็จะโตขึ้นมา
อ๋อก็ เป็นวัฏจักรของเขาด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ครับปลาไม่อดนะครับอีกส่วนหนึ่ง
มุมนี้ผมจะถ่ายลงบ่อยมากนี่คงพี่พงศิษฐ์คงจะเห็นมุมนี้บ่อยๆเนาะ <laughs> มุมนี้เลย
ตรงนี้ อ๋อ ใช่ครับมันเป็น
อืม
อะไรที่สวยมากนะครับแล้วก็เป็นฉากหลังที่เป็นกล้วย ครับ
ครับผมพอมาเห็นของจริงแล้วก็อย่างที่ว่าแต่ละท่านก็โอ้ชื่นชมกัน
สมบูรณ์ ครับ นั่นแหละทำให้มีพลังที่ว่าถ้าเรา
อืม
มีพื้นที่ที่ สามารถที่จะ บริหารจัดการได้ใช่ไหมครับผม
ครับผม
ก็จะทำให้ เรา มีอาหารนะครับนะ
ครับ
เออแต่
มันก็จะแตกต่างนะดูพี่พงศิษฐ์เนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างของนาท่านแต่ก่อนท่านก็จะปลูกมันปลูกอ้อยเนาะ
รู้สึกว่า อ๋อ ด้านข้างเนาะ ครับผม ครับ
พอเรามาเปลี่ยนเห็นไหมครับความแตกต่างมันก็จะเห็นได้ชัดเจน แต่ก็อย่างว่านะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้นทุนเนาะต้นทุนในการที่เราจะมาถึงตรงนี้
ใช่ครับผม
นะครับ ท่านอาจจะ
ก็จะ
ยังไม่พร้อมในเรื่องของต้นทุนแต่เราก็พยายามที่จะ ให้เห็นว่าถ้าไม่ทำมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าทำก็จะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ ครับผมพออาจารย์ทำได้เป็นตัวอย่างเนาะ
ครับผม
ครับข้างๆก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับ
ครับผมก็
ทำให้ ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรที่เขายังไม่เคยคิดแล้วก็ปลูกพืชในเกษตรเชิงเดี่ยวต่อไปอย่างวัยรุ่นยุคใหม่เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมครับผมยิ่งยุคโควิดกลับมาอยู่บ้านทำอะไรได้บ้างก็จะพอมาเห็น
ใช่ครับผม อืม
ที่อาจารย์ได้ทำให้เป็นตัวอย่างอันนี้ผมเชื่อว่า วัยรุ่นหรือน้องๆหลายๆคนนะครับที่กลับมาอยู่บ้านก็สามารถที่จะศึกษานะครับของอาจารย์ได้
ครับผม
นะครับนะทำให้
ดูเป็นแนวทางครับผมไม่ใช่ แบบอย่างที่ดีที่สุดแต่ก็เป็นแบบอย่างที่อย่างน้อยๆแล้วนั้นก็น่าจะเป็นที่จะจุดเริ่มต้นในการที่จะให้หลายๆคนได้ลองมาศึกษาดูได้ครับเพราะว่า
ครับผม
อย่างที่บอกครับว่าการเกษตรมันไม่มีสูตรที่ตายตัวแล้วก็พื้นที่แต่ละพื้นที่มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างคงจะต้องนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนากันต่อไปนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นบ่อที่3ครับ
โอ้ บ่อที่สาม
ที่น้ำมันลงมาครับผม มาดูกล้วยด้านนี้ครับ ดูจากลักษณะดินแล้วมันไม่น่าสวย แต่ว่าดูจากลำต้นกล้วยนี้มันแตกต่างกับคำว่าดินด้านล่าง
<laughs>
เนี่ยดินด้านล่างจะเป็นดินเหนียวครับ
ครับ เป็นดินเหนียวแข็ง
ดินเหนียวเป็นหินเป็นอะไรแข็งๆเลย
เป็นโขดหินข้างล่างด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
นั่นนะเพราะผมเห็นสังเกตเห็นหินเยอะเลย
ขุดลงไปแป๊บเดียว ก็จะมีหินมีอะไร
ครับ แต่พอมาดูกล้วยนี่ยังกับ ผมได้ไปเที่ยวที่สระบุรีเลยไอ้ที่นั่นอะไรนะครับที่โคราชนะครับผม
<laughs> ครับผม
ที่เขาปลูกนั่นเลยครับ
อืมนะครับ
สวยจริงๆต้น เขียวนะครับ <laughs> นะครับเขียวต้นอวบแล้ว
ดูใบดูต้นนะครับนี่
ดูแบบ เหมือนไม่ใช่หน้าแล้งแต่พอ มองข้ามไปอีก
บริเวณหนึ่งเนาะอีกที่
อีกที่แปลงหนึ่ง
ครับผม
ก็กลายเป็นว่ากลายเป็นหน้าแล้งไปเลยครับผม
<laughs>
<laughs> เป็นกลายเป็นสองฤดู
ครับผม
นะครับอันนี้สุดยอดจริงๆนะครับ
พวกหญ้าพวกอะไรนี่ผม จะยังไม่ตัด
ครับอย่างตัวนี้
นะครับ
วิธีการกำจัดก็ง่ายเนาะอาจารย์ครับ
ครับผมก็
เท่าที่ผมเห็นก็คือตัดเขาก็เป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ตัดลง
นะครับพวกไมยราบนี้เป็นทั้งยาและเป็นทั้งปุ๋ยนะครับพอตัดปุ๊บเขาก็คลุมดินได้
ครับ แต่การที่ผมไม่ตัดนี่พี่พงศิษฐ์สังเกตดูนะจะมีมิ้มเห็นไหมครับมิ้มมี
ครับ
เห็นไหมครับเขามาหา
อ๋อตัว ครับผม
ตัวมิ้มเล็กๆใช่ครับเขามาดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็มิ้มตรงนี้จะเป็นตัวที่ไปผสมเกสรให้กับผมในสวนได้ยินเสียงเขาเล็กๆนะครับเต็มไปเลยครับนี่
อ๋อเขามาดูดน้ำเลี้ยงดอกไม้ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับผม ใช่โอ้นี่
เขาไม่มีที่อื่นแล้วครับที่จะไปนะครับธรรมชาติแบบนี้มันเหลือน้อยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นอ้อยยางมันเนาะ
ครับผม
แต่ที่ของผมคือเหมือนกับว่าเป็นที่พักพิงให้เขานั่นแหละ
ครับผม
และสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากเขาคือการผสมเกสรโดยธรรมชาติ
ครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าถึงเวลาก็ได้น้ำผึ้งได้น้ำด้วยใช่ไหมครับ
น้ำผึ้งส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในสวนผมผมจะปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาตินะเดี๋ยวพาไปดูรังใหญ่เลย
<laughs> อ๋อครับผม
ปล่อยให้เขาอยู่ครับเขาก็อยู่ในสวนผมแต่ถ้าในกรณีที่
ครับ
คนอื่นมาเจอผมก็จะพยายามบอกเขาว่าผม จะเลี้ยงไว้นะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเขาไม่รู้ก็เสร็จเขาละนี่ <laughs> เสร็จชาวบ้านแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นวิถีชีวิตครับ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็สร้างรังใหม่อยู่ดี
โอ้
อันนี้ก็จะเป็น หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้า หญ้าหวานอ๋อครับผม ก็ต้นก็สูงอยู่เนาะอาจารย์ครับผม
ครับส่วนใหญ่จริงๆตอนแรกพื้นที่ตรงนี้ผมว่าจะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
พอมาขุดโคกหนองนาปุ๊บมันก็เลยนี่ครับเป็นอย่างนี้
อืม
มันก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ
ครับผม ก็เป็นการผสมผสาน
ครับผม
แต่ เห็นกล้วยเยอะครับแต่สงสัยอีกอย่างหนึ่งทำไมอาจารย์ไม่ปลูกมะละกอหรือไม่ชอบทานมะละกอ
ครับ มะละกอ
ครับ ไม่ค่อยเห็น
มะละกอก็มีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหมครับ
คือเราลงกล้วยก่อนมะละกอนี้มันจะมีต้นเล็กๆอยู่ด้านหน้า
อ๋อ
แต่ ถ้าเราคิดดีๆเนี่ย
ครับ
มะละกอเพียงแค่ 2-3 ต้นก็พอสำหรับครัวเรือนหนึ่งถูกไหมครับ
ครับผม
พอมันออกมาจริงก็แค่นั้นแหละมันก็เลยไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> ครับผมนั่นเอง
คือหลักๆเราจะไม่ได้เน้นในเรื่องของเชิงธุรกิจ
ครับผม
ถ้าเราไปเน้นในเรื่องของเชิงธุรกิจ มันก็จะทำให้เราขาดทุนได้นะ
ครับผม
คือพอมันออกมาเยอะแล้วเราขายให้ใครพอขายไม่ได้นั่นแหละครับปัญหาความทุกข์ใจอะไรต่างๆนานามันก็จะย้อนกลับมาหาสุดท้ายแล้วคำว่าพอเพียงมันคืออะไรมันก็จะเป็นโจทย์ที่ถามมันย้อนกลับมาหาเราอีก
อ๋อ ครับผม ครับ
นะครับ
อ๋อใช่ครับนี่ สวยตลอดแนวสวยตลอดแถวเลยนะอาจารย์ <laughs> ไม่มีตรงไหนที่ว่ากล้วยไม่สวยนะครับยังชุ่มชื้น
ครับผม
ดีมากเลยนะครับ
มันก็จะเป็น ความชื้นจากข้างบนแหละครับที่มันจะกระจายมาสู่บริเวณด้านล่าง
อันนี้ได้เปิดน้ำถึงนี่ไหมครับหรือว่าน้ำจะเหมือนกับว่าซึมมาลงล่างเรื่อยๆครับอาจารย์
ไม่ได้เปิดนะพี่คือน้ำมันก็เราก็เปิดแค่ใส่แค่บ่อแล้วสุดท้าย
อ๋อ ใส่บ่อ
ครับมันก็จะซึมลงมาเพราะว่าด้วยสถานที่เรียกว่ามันเป็นแบบพื้นเอียงลงมาทางนี้เนาะ
ครับผมเป็นลาดเอียง
มันก็จะแผ่ความชื้นลงมา
ครับผม ต้องจำกัดไหมครับอาจารย์ระยะห่างของกล้วยนี่ครับผม
ส่วน ครับผม ระยะห่างของกล้วยส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ
3-4 เมตร
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พื้นที่เลยนะครับถ้าพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์มากส่วนใหญ่เขาก็ใช้เมตร2
ครับ
เมตร
ครับ
แต่ผมก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตร
อ๋อครับผม
แล้วแต่ครับอย่างที่บอกว่าการเกษตรมันไม่มีสูตรที่ตายตัวหรอกนะครับ ความพร้อมความเหมาะอะไรต่างๆเนี่ย
ดูความเหมาะสมดู พื้นที่ต่างๆก็สามารถที่จะ เนาะปลูกได้ทุกชนิดเนาะอาจารย์เนาะถ้าพูดจริงๆนะครับผมเหมือนว่า
ครับผม นี่
ดูแล้ว
ไมยาลงไมยาลาพวกนี้เยอะเลยครับมัน
ครับ
นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับเดี๋ยวสักพักเราคงจะ ตัดบางส่วนให้มันขึ้นมาใหม่ผสมกันเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่คลุมดิน
คลุมดินไว้
ไม่ให้ดินมันแห้งจนเกินไปครับเพราะว่าผมเคยเปรียบเทียบระหว่างตรงที่ตัดกับไม่ตัดปรากฏว่าตรงที่ไม่ตัดข้างล่างดินจะชื้น
ครับ ครับ
แต่ตัวที่ตัดอ้าวดินแห้งเราก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ครับ
ครับ สามารถที่จะ ปกปิดหน้าดินได้ด้วยนะครับผม
ครับผม
เพราะว่าหน้าร้อนนี่ร้อนจริงๆแต่ถ้าเวลาเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าข้างล่าง สามารถเก็บความชื้นได้ด้วย
ใช่ครับเหมือนคุณ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
โจนจันไดเขาบอกว่าหญ้าไม่ใช่ศัตรูพืชนะแต่ว่าเป็นมิตรที่ดีสำหรับพืช
ใช่ครับ <laughs> ครับผมอันนี้ถูกต้องเลย
แต่คนส่วนใหญ่ก็มองมาว่ามันเป็นศัตรูเนาะ
ครับผมนั่นแหละแต่ก่อนก็คือใช้ยาฆ่าหญ้าอย่างผม ทำนาเหมือนกันนะครับไม่เคยใช้เนี่ยนะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะ
ครับ
ทำแบบนี้ได้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับนะเพราะว่าซื้อมันเป็นการปกคลุมดินทำให้ความชื้นของดินเนี่ยนะครับอยู่ได้นานถึงจะเป็นหน้าแล้ง
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> สุดยอดครับ
อีกสักเดือน2เดือนถ้าเอาเสียมมาขุดก็จะมีมันด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ว่าทิ้งๆนะครับนี่
อ๋อ
เห็นอยู่เนี่ยโอ้โหมันนี่
ครับผม
พอได้กินนะครับ
ครับ
ผสมผสานกันไป
เขาเรียกว่ามันอะไรครับอาจารย์
มันเทศครับ
มันเทศ
มันเทศญี่ปุ่นครับมันส้มโอกินาวา
อ๋อ ครับผม ครับ
นี่ครับตรงนี้เห็นไอ้ไม้ที่ปักไว้ก็จะเป็นต้นยางนาครับ
สวย อ๋อปลูกยางนาด้วย
ใช่ครับ
ผมไม่ได้สังเกตเลย <laughs> ครับผม ครับคือปลูกไว้
บางต้นอาจจะตายครับ
ครับผม
บางต้นก็รอด
ครับ
ครับก็ธรรมชาติถ้ามันต้นไหนที่ไม่รอดเราก็จะปลูกใหม่
อ๋อ ครับผมแซมไป
ครับผม
ครับถึงระยะเวลาหนึ่งโอ้ถ้าได้ต้นยางนานี้ก็สิ่งที่จะได้ต่อไปที่ผมสังเกตเห็นก็คือที่อาจารย์เคยถ่าย
ก็จะเป็นแบบนี้
YouTube ลงก็คือเป็นเห็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามารถที่จะ เป็นเห็
เป็นตลาดเห็ดแล้วทีนี้
ด ครับเนาะ
<laughs> ถ้าสุดท้ายร่มเงาตรงนั้นก็จะยังคงเหลือไว้ให้ลูกหลานเนาะ
ก็คือ ครับผมใช่ครับ
ไม้เราอาจ จะไม่ได้ใช้หรอกแต่เราก็ปลูกเพื่อลูกหลานนะ
ครับผม10-20 ปียางนาสวยนะครับเพราะว่าต้นใหญ่ยางนานี่จะเป็นต้นที่สวยแล้วก็ตรงใช่ไหมครับผม
ครับผม ใช่ครับ เป็นไม้ในการทำนั่นทำนี่ได้
ครับ ครับผม
เจอของจริงแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกนี้
อ๋อ ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรา มีพื้นที่นะครับไม่ต้องเยอะนะครับเริ่มตั้งแต่ไร่เดียวเนาะอาจารย์
ครับ ครับผม
ครับ1 2 3 4ไร่เราก็สามารถที่จะ จัดสรรและก็แบ่งปันเพื่อที่จะ ปลูกพืชนะครับนะอย่างปลูกพืชเลี้ยงปลานะครับอย่างที่หลายๆคนที่เขาทำอยู่
ครับ
ผมเชื่อว่าก็สามารถที่จะ ลดรายจ่ายนะครับในครอบครัวได้นะครับนะก็คือพวก
ครับ
ปลาพวกผักพวกอะไรนะครับนะอันนี้ก็อยู่ที่เรา รู้จักวิธีการแล้วก็ศึกษาดูนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ เทคโนโลยีนะครับเราสามารถศึกษา ดูได้จาก YouTube ซึ่งผมเองก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปไหนเลยนะครับพอไปเปิด
ครับ ครับผม
YouTube เจออาจารย์นะครับก็สามารถที่จะดูแล้วก็อาจารย์ก็ถ่ายทำในสถานที่ต่างๆให้เราดู
ครับ ครับ
นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับดูฟรี
ใช่ครับครับผม
ใช่ไหมครับผมนะซึ่งทำให้เราได้เกิดความรู้เรียนรู้นะครับจาก
ครับผม
YouTube หลายๆท่านนะครับที่เขา
ครับ
ลงทุนแล้วก็สละเวลาไปถ่ายให้เราดูนะครับนะทุกๆอย่างอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับผม
อาจารย์อย่างมากเลยนะครับผมนะผมก็ดีใจด้วยแหละครับได้มาศึกษานะครับนะดูงานของจริงว่ากล้วยที่เห็นใน
ครับผม <chuckles>
YouTube กับของจริงขนาดไหนนะครับของจริงสวยกว่า <laughs> ครับ
<laughs> ของจริงมันเขียวนะครับเนาะ
ของจริงเขียวกว่าสวยกว่านะครับนะ
มัน ได้เห็นเต็มตามากกว่าในจอทีวีเนาะแล้วก็จอโทรศัพท์นะครับ
ซึ่ง ใช่ครับผมซึ่งถ้าดูคนละข้างก็อันนี้ยังไม่เรียบร้อยเนาะอาจารย์ใช่ไหมครับผมอันนี้คือปลูกแบบครั้งก่อน
อืม ใช่ครับ อืม ครับผม
ครับแต่อันนี้ปลูกแบบ
โคกหนองนาอืมสมัยใหม่
สมัยใหม่นะครับผม คือมีโคกหนองนามีเลี้ยงปลาแล้วก็เป็น
อืม
เหมือนกับขั้นบันไดนะครับนะ
ครับผม
กล้วยก็จะเริ่มเขียวขจีนะครับซึ่ง
ครับ
ดูแล้วนะครับความสดชื่นแล้วก็ความสุขที่เราได้มาเห็นนี่นะครับนะไม่ต้องไปหาไกลนะครับนะอยู่กับบ้านเรานี่แหละครับอาจารย์
ครับ ใช่
ครับผม
ผมถึงบอกว่าคนอื่นวันไอโรงงานเวลาเขาหยุดไปช่วงเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุดไปแบบนี้แหละ
ครับ
แต่ผมอยู่กับมันทุกๆวันบางคนก็ไปกางเต็นท์นอนตามรีสอร์ทแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติแบบนี้
ครับ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ผมอยู่ทุกวันเลย
ครับผมนะตื่นขึ้นมาได้เห็นธรรมชาตินะครับผมแต่ผมก็คิดว่าอีก
<chuckles> นั่นแหละครับ อืม
4-5 ปีสงสัยจะตรงนี้จะเป็นป่าแน่นอนนะครับอย่างสวยเลย
ก็ใช่ครับผมคิดเช่นนั้นแหละครับเพราะถ้ายางนามันโตเนี่ยมันก็ใช่เลย
ครับผม ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่แค่ป่าอย่างเดียวเดี๋ยวมะพร้าวเดี๋ยวเงาะโตก็คือ
ปลูก
ก็เป็นเหมือนกับ คลังอาหารให้เรานั่นแหละเนาะ
ใช่ครับผม
ปลาเราก็จะมีมะพร้าวนั่นนู่นนี่โอ้ครบครับผม
ครับคลังอาหารในบ้านเราซึ่งเราไม่ต้องออกไปหาซื้อไกลนะครับอยู่กับบ้านเรา
อืม ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดหาอาหารเล็กๆอันนี้เป็น
โอ
<chuckles> ที่เห็นอยู่เนาะ
้นี่ครับ ที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้แมงจีซอนเนาะเห็นไหมครับนี่
ที่แมงจีซอนเนี่ยครับผมโอ้
ก็จะเป็นชุดเล็กๆก็จะเป็นแบบพอเพียงครับมีฮอนเล็กๆมีไฟโซลาร์เซลล์มีอุปกรณ์ของเรานี่
ครับผม ครับ อ๋อ
แล้วก็ใส่แล้วก็จะเอาไว้เลยนะครับเป็นขยาย
ครับผม อันนี้ก็คือถ้าเป็นตอนกลางวันนี้เขาจะชาร์จเข้าเก็บใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับถ้าเป็นกลางวันตอนนี้เขาก็จะชาร์จพลังงานจากไฟโซลาร์เซลล์ของเขาอยู่นี่
ไฟตัวนี้นะครับผม
ใช่ครับไฟตัวนี้เลย
อ๋อแค่นี้เองนะครับ
ใช่ครับอืม
ครับเก็บเข้ามาที่ ตัวเก็บไฟ
ใช่ครับ
พอตอนกลางคืนก็มา
ตัวนี้
เปิดใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ก็ได้แมงกีซอนนะครับไม่ต้องไปหา
ครับ อืม
ผมนึกถึงแต่ก่อนนี้ต้องไปเหยียบที่โคลนนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องเหยียบนะครับนะ
ไม่ต้องครับเปิดเสียงมาเลย
นะครับเขาจะมาให้เราถึงที่นะครับแต่เท่าที่ผมดูว่าทำไมถึงได้นะครับก็เกิดจากที่อาจารย์ ขุดโคกหนองนาใช่ไหมครับ
ครับผม
แมงกีซอนเขาก็ไปชอนชัยที่นู่นมาเสร็จปุ๊บเขากินอาหารเป็นธรรมชาติ
อืม อ๋อ
แล้วก็ มา ทำไฟดักแมงอีชอนนะครับก็ได้กินนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วอย่างผมเองก็ชอบนะครับ
ครับ
แมงอีเขาเรียกแมงอะไรแมงอีชอนเนาะอาจารย์
แมงจีซอนแมงอีซอนแมงจีซอนนะครับได้หมดครับผม
ครับผมนั่นเลยอร่อยนะครับนะแต่หากินยากแต่มีวิธีการแบบนี้ก็ถือว่า
ครับผม
โอเคนะครับผม
แต่ก่อนพ่อพ่อแม่แม่เราเนี่ยพาไปบริเวณคลองเนาะแล้วก็ตักน้ำใส่แล้วก็เหยียบย่ำเนาะ
ใช่ครับผม
นั่นแหละกว่าจะได้มาแต่ทุกวันนี้อย่างที่บอกเกษตรสมัยใหม่แล้วก็นวัตกรรมหลายๆอย่างมันทำให้เราได้สบายขึ้น
ครับ ครับผม
เทคโนโลยีมันทำให้เราแบบบริหารจัดการได้ง่ายแต่ก่อนถ้าในกรณีที่เรา
ครับ
ทำเกษตรแบบเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ครับเหมือนที่เราเห็นด้านขวาเนี่ยแห้งๆแบบนี้อันนี้คือการเกษตรแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมเลยแบบรอแค่ฟ้าฝน
ครับผม ธรรมชาติ ครับผม
มันก็เลยได้แค่นี้
ปีละครั้งได้แค่นี้เนาะอาจารย์อันนี้เปรียบเทียบได้เห็นเลยนะครับนะ
ใช่ครับ
ขวามือผมก็คือแบบเดิมนะครับ
ดั้งเดิม
<laughs> ซ้ายมือผมก็คือแบบใหม่ท่านลองคิดดูนะครับนะ
แบบสมัยใหม่
เหลืองกล้วยเหลืองกับกล้วยเขียวนะท่านจะเลือกแบบไหน
<laughs> อันนี้นี่ผมใช้น้ำอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอ
<laughs> นะครับ ยังใช่ไหมครับผมโอ
ครับผมมันก็ยังไม่เพียงพอสุดท้ายพอเรามาทำโคกหนองนา
้ ครับผม ครับ
มันมีที่ซับมีที่กระจายน้ำไง
ครับผม
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมจะต้องทำแบบนี้เพื่อจะได้เห็นพื้นที่ในการเปรียบเทียบแล้วก็แตกต่างกัน
ครับผม
อย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับหลายๆคนที่มาดูก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดหรอกอย่างที่ผมอธิบายไปทุกคลิปว่า
ใช่ครับผม ครับ
ก็ให้ท่านเอาไปเลือกแล้วก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสม
ครับก็ปรับใช้ได้นะครับอาจารย์
ใช่ครับ
นะครับสามารถที่ไปปรับใช้ได้ประยุกต์ได้อย่างผมเองก็คือ มีที่อยู่ประมาณ11ไร่
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้ขุดสระนะครับลึกประมาณเกือบไร่นะอาจารย์ครับ
โอ้ครับผม
ขุดทิ้งไว้เลยนะครับแต่อนาคตก็คือคงต้องไปลงโซลาร์เซลล์เจาะบาดาล
ครับ
แล้วก็ทำรั้วนะครับนะถึงเวลาเราก็ไปปลูกต้นไม้ต้นยางนาหรือว่าปลูกเหมือนที่อาจารย์เห็นที่เห็นในอาจารย์นี่นะครับผม
ครับผม
ทำแน่นอนนะครับเพราะมันเราก็ชอบธรรมชาติแบบนั้น
ครับผม
เป็นความสุขนะครับผมเนาะไว้เวลาพักผ่อนก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
ใช่
อันนี้ขุดไปนี่เจอโขดหินแบบนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับขุดไปก็จะเจอหินแบบนี้ครับ
อ๋อ
ระดับความลึกประมาณเมตรกว่าๆครับ
ครับผม เม็ดกว่าก็เจอหินแบบนี้เลย
พื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับมันก็เลย
ครับผม ครับผม
เนี่ยอย่างที่ว่า
อ๋อ ครับ
ลองไปปรับประยุกต์ตามความเหมาะสมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พงศิษฐ์ครับที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับผมครับ
เห็นความเขียวขจีแล้วแบบ สบายๆครับ
ครับ <laughs> อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรเนาะอาจารย์นี่